นี่คือลูกท้อ ลูกท้อจะมีสองชนิด ผมสังเกตเห็นว่าลูกท้อชนิดที่มีขนและไร้ขน การขายผลไม้ที่อเมริกามีบางร้านไม่มีเจ้าของเฝ้า เจ้าของสวนก็จะสร้างกระท่อมอยู่ริมถนน เอาผลไม้มาตั้งไว้ เขียนราคาของผลไม้ทุกชนิดที่กระดานขาว ลูกค้าชั่งน้ำหนักเอง จ่ายตังเอง และหยอดตังลงไปในช่องในกล่องที่เจ้าของสวนตั้งไว้ ในเมืองไทยผมยังไม่เคยเห็นร้านแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนเฟซบุ๊กคนไหนเคยเห็นร้านขายผลไม้แบบนี้ขอคอมเมนต์หน่อยนะครับ ในเวลานั้นเพื่อนทุกคนก็เลือกผลไม้ตามใจชอบ เมื่อทุกคนเลือกผลไม้ที่ชอบเสร็จแล้วก็เอาไปชั่งน้ำหนัก หลังจากนั้นก็หยอดตังค่าผลไม้ลงไปในกล่องตามช่องที่เจ้าของสวนได้ทำไว้ ตามภาพที่เห็นอยู่นะครับ หลานคนนี้ทำช้าๆ ให้เราเห็นชัดๆ นะครับ พยายามยัดตังลงไป แต่ต้องเบาๆ หน่อย ไม่อย่างนั้นตังก็จะขาด หลานคนนี้จ่ายตังเสร็จแล้ว คนที่ยังไม่ได้จ่ายก็เอามาจ่ายตอนนี้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ